มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวดอน้ำกันครับ สวัสดีครับ อีสานสมปีมาแล้วมาลอยครับ มื้อนี้มีภารกิจมาบ้านครับ ผมมีละครับทั้งเขาวงทั้งนาคู่กาฬสินธุ์เป็นพี่ละครับเลยออกมาเบิ่งเขาครับ ผมออกมาเบิ่งเขาดอครับ เห็นทพบอกว่าเอ่อ มันแก่พอเกี่ยวแล้วว่าซั่นแถวบ้านแถวเมืองเพิ่นก็เกี่ยวอยู่ก็เลยออกมาเบิ่งครับก็สิเกี่ยวเลยละครับ นี่เห็นมันแก่แล้วครับเดี๋ยวสิจัดการเลยครับนี่ละครับ เดี๋ยวจะตามไปครับว่าเกี่ยวเขาเป็นยังไงเนี่ยมื้อนี้ เดี๋ยวผมผมจะพายางเบิ่ง ว่ามันเป็นยังไงเนี่ย นี่ครับ โอ้นี่ก็ล่มครับ ล่มแบบนี้ก็ดีอยู่ครับนี่ถ้าล่มแบบนี้นี่เพราะว่า มันล่มไปทางเดียวกัน เฮาก็เกี่ยวง่าย นี่ครับเบิ่งห่วงเขาครับ งามอยู่เด้ครับนี่ ได้การด้วยครับปีนี้ ผมว่ารู้สึกว่างามก็ทุกปีสำหรับข้าวดอปีนี้ครับแต่ว่าก็บ่ได้ใส่หลาย ใส่พอได้กินข้าวใหม่ก่อน นี่แหละครับ อันฟังทางนี้กะ ปลาไว้ครับนี่ครับ ดำเอาซ้ำนี่ ดำหลายเอาหลายก็เมื่อยครับ นี่นะครับฟังนี่ ฟังนี่กะ สุดแค่ให้นี่แหละครับ งามอยู่ได้พี่น้องเห็นบ่ครับ ห่วงเขา สวยๆนี่แหละครับ ความมั่นคงทางอาหารครับผม อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา บ่มีหยังก็มีข้าวกินครับผมบ่มีเงินมีทองก็มีข้าวกิน ข้าวดอที่จะเกี่ยวอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้เป็นฝั่งที่เอ่อ ฝั่งตะกร้าครับผม ฝั่งตะกร้าที่ผมมา ดำหน้านั่นแหละครับ อันนี้ถ้าพ่อเพิ่นเกี่ยวไปแล้ว นี่ครับเป็นตะกร้า อันนี้แหละครับนี่แหละครับเป็นตะกร้าตาหนึ่ง แล้วก็อันมองนั่นก็เป็นตะกร้าเรื่อยมันก็เป็นตะกร้าอีกตาหนึ่งครับ อันนั้นก็เป็นเป็นน้องสาที่ผมนั่ง นั่งเศร้าครับผมตอนมาหลกกา นี่แหละครับ อาเบิ่งครับ โอ้ยลมลาดฟาดเลยไปพี่น้อง ลมลาดฟาดเลยครับ พามาเบิ่งเอ่อ ท้องทุ่งอีสานครับ ห่วงเข่ากำลัง เหลืองสีทองแล้วครับตอนนี้เป็นข้าวดอพร้อมที่สิเก็บเกี่ยว พร้อมที่สิเอ่อ ให้ผลผลิต เป็นข้าวไม้ ได้ชื่นอกชื่นใจกัน เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเกี่ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวฟังทั้งพุ่นก่อนครับ ผมจะไปเกี่ยวฟังทั้งพุ่นก่อน มาเด้อพี่น้องมาเกี่ยวข้าวดอน้ำกันครับ เรื่องเกี่ยว แม่นะครับ มาพ่อกันลุยเลย เมื่อกี้นี่เห็นกบโดด แล่นตามกบเกี่ยวก็ถืออยู่ในมือจะไปคุบกบเป็นยังไงครับนี่ ได้แผลเลยครับ เป็นไงพี่น้องครับใกล้สิแล้วเหรอครับ
เลย เมื่อท่านลูกหลานเมื่อหนึ่งเขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะเพิ่นเพิ่นว่าคำแน่หัน กล้วยกินหญ้าบ่ทันเมิดอยู่ เขาเขียวออกก็บ่ทันเถิงดอก
นี่แหละครับเสร็จแล้วครับพี่น้องครับผมมื่อนี้นี่ครับภารกิจครับเกี่ยวข้าวดอครับ นี่ครับพี่น้องครับผม มื่อนี้นี่ครับเกี่ยวข้าวดอมื่อนี้ครับ เกี่ยวได้ให้หนึ่งครับภารกิจมื่อนี้ เป็นนะครับฝีมือผมครับ นี่แหละครับ ในให้หนึ่งพอดีครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งฟอนเขาปะนี่ นี่แหละครับฟอนเข่าผมอ่ะ วางงามบ่พี่น้องวะ นี่ครับเป็นไงครับ นี่แหละครับเคยเห็ดมาแต่น้อยครับ ก็เหลืออีก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกครับ เหลืออีกอยู่ อยู่สี่ให้ฮะดอก
มื้ออื่นนี่มีก็แล้ว มื้ออื่นนี่ก็วันพุธพฤหัสศุกร์นี่พอดี อาจจะพอดีพอมา มันโทรมา ป้าป้าป้าจะเฮ็ดหยังลูกหลาป้า ป้า เฮ็ดบ่เป็นมันก็บ่ดังเนี่ยปี ก็ไม่แย่เลยติ ไอ้แย่โคตรนั่นเถอะเลย
กี่ปีครับ เออปีต่อเฟื่องครับ
ป้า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  เอาเมื่อไว้ไว้
เป็นไงครับพี่น้องครับ เป็นไงครับปีครับ ปีต่อเฟืองครับ อัน ของเล่นสมัยยังเด็กน้อยละครับนี่ ไปบ่เคยเล่น อ่า เศร้าเศร้าไห้เศร้าหน้าบ่เคยเล่นกับบ่แม่นละครับ ดังดีบ่พี่น้องวะ อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับเอาไว้สักนี้ละครับขอบคุณหลายๆครับครับผม